ประวัติผีปอบ ผีปอบเป็นหนึ่งในเรื่องเล่าภูตผีที่มีชื่อเสียงในวัฒนธรรมพื้นบ้านไทย โดยเฉพาะในภาคอีสานและภาคเหนือผีปอบถูกกล่าวถึงในฐานะวิญญาณหรือสิ่งเหนือธรรมชาติที่เข้าสิงร่างมนุษย์เพื่อกินอาหารหรือพลังชีวิตของงอผู้อื่นความเชื่อเกี่ยวกับผีปอบมักเกี่ยวข้องกับการฝึกไสยศาสตร์การทำผิดครูหรือการใช้เวทมนต์ผิดวิธีจนนำมาซึ่งความล้มเหลวและกลายเป็นวิญญาณชั่วร้ายที่หลอกหลอนผู้คน ลักษณะของผีปอบ ภายนอก มนุษย์ที่ถูกผีปอบเข้าสิงจะมีรูปร่างผอมแห้งซีดเซียวและอ่อนแอ บางครั้งแสดงอาการหิวกระหายอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะของสดหรือดิบเช่นเนื้อสัตว์เลือดเครื่องใน การกระทำ ผีปอบมักออกหากินในเวลากลางคืนโดยกินอาหารในครัวเรือนหรือกินวิญญาณและพลังชีวิตของผู้อื่น หากมีการจับผิดหรือพยายามขับไล่ผีปอบอาจแสดงอาการก้าวร้าวหรือหลบหนีไปจากร่างที่สิง ต้นกำเนิดความเชื่อเกี่ยวกับผีปอบ ไสยศาสตร์และการทำผิดครู ผีปอบมักเกี่ยวข้องกับคนที่ฝึกไสยศาสตร์หรือเวทมนต์แต่ทำผิดครูหรือใช้ความสามารถในทางที่ผิดเช่นใช้คาถาเพื่อประโยชน์ส่วนตัวหรือทำร้ายผู้อื่นเมื่อพลังไสยศาสตร์กลับคืนสนองผู้ใช้คนเหล่านั้นจึงกลายเป็นปอบ กรรมและความเชื่อเรื่องบาปบุญ ความเชื่อเรื่องผีปอบยังเชื่อมโยงกับกรรมเก่าที่เคยทำไว้ในอดีตเช่นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตการทุจริตหรือการละเมิดข้อห้ามทางศาสนาซึ่งทำให้วิญญาณต้องชดใช้ด้วยการกลายเป็นปอบ ความเชื่อพื้นบ้าน ในบางพื้นที่ผีปอบถูกมองว่าเป็นวิญญาณของคนที่เสียชีวิตด้วยความแค้นหรือวิญญาณที่ไม่มีใครทำพิธีส่งไปสู่ภพภูมิใหม่ทำให้ต้องเร่ร่อนและเข้าสิงร่างมนุษย์เพื่อมีชีวิตอีกครั้ง การระบุตัวตนของผีปอบ การทดสอบในหมู่บ้าน ชาวบ้านในอดีตเชื่อว่าผีปอบมักแฝงตัวในหมู่บ้านเพื่อกินอาหารหรือหลอกหลอนคนอื่น วิธีระบุตัวตนผีปอบคือการทำพิธีเช่นเชิญหมอผีมาทำพิธีปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายหรือให้คนในหมู่บ้านดื่มน้ำมนต์คนที่เป็นผีปอบมักจะมีอาการผิดปกติเช่นคลื่นไส้อาเจียนหรือแสดงพฤติกรรมก้าวร้าว พฤติกรรมผิดปกติ ผู้ที่ถูกสงสัยว่าเป็นผีปอบมักแสดงอาการแปลกๆเช่นหิวผิดปกติกินของดิบเป็นประจำหรือหลีกเลี่ยงการพบเจอพระหรือเครื่องรางของขลัง พิธีกรรมขับไล่ผีปอบ การปัดเป่าโดยหมอผี หมอผีหรือคนที่มีความรู้เรื่องไสยศาสตร์มักถูกเชิญมาทำพิธีขับไล่ผีปอบโดยใช้น้ำมนต์เครื่องรางหรือบทสวดที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อขจัดวิญญาณชั่วร้ายออกจากร่างของผู้ถูกสิง การทำพิธีเลี้ยงผี ในบางชุมชนมีการทำพิธีเลี้ยงผีเพื่อขอให้วิญญาณผีปอบไม่ทำร้ายคนในหมู่บ้านโดยใช้อาหารหรือสิ่งของเซ่นไหว้เป็นการบูชา การเผาวัตถุที่เกี่ยวข้อง หากพบวัตถุที่เชื่อมโยงกับผีปอบเช่นตุ๊กตาเครื่องรางหรือของใช้ส่วนตัวของคนที่ต้องสงสัยบางครั้งชาวบ้านจะเผาสิ่งของเหล่านั้นเพื่อทำลายอำนาจของวิญญาณ ผีปอบในวัฒนธรรมปัจจุบัน ผีปอบยังคงปรากฏในสื่อบันเทิงไทยเช่นละครโทรทัศน์ภาพยนตร์และนิทานพื้นบ้านโดยมักถูกนำเสนอในเชิงตลกหรือสยองขวัญ ในปัจจุบันความเชื่อเรื่องผีปอบลดลงในหลายพื้นที่แต่ยังคงมีผู้สูงอายุหรือชาวชนบทบางคนที่เชื่อว่าผีปอบยังคงมีอยู่ บทเรียนจากความเชื่อเรื่องผีปอบ ตำนานผีปอบสะท้อนถึงความกลัวในสิ่งที่มองไม่เห็นและผลของการกระทำที่ผิดศีลธรรมในสังคมนอกจากนี้ยังแสดงถึงการรวมตัวและความสามัคคีของชุมชนในการปกป้องกันภัยจากสิ่งที่เชื่อว่าเป็นอันตราย